สวัสดี ฉันชื่อนีล ไม่นานมานี้ฉันได้ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินในโรงเรียน ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะ แต่ว่าไม่มีใครเชื่อฉันเลย ฉันก่อปัญหามากมาย พวกอาจารย์ก็รู้เรื่องนี้ และพวกเขาก็ไม่ค่อยชอบหน้าฉันเท่าไหร่ พวกเขาเรียกผู้ปกครองของฉันมาพบบ่อยๆ แต่พ่อแม่ของฉันก็ไม่ได้สนใจอะไร มันค่อนข้างยากที่จะหาเพื่อนที่นี่ และหลายๆ คนก็คิดว่าฉันเป็นคนแปลกๆ ไม่เคยมีใครเดินมาคุยกับฉันแบบตัวต่อตัวเลยสักคน เพราะดูเหมือนพวกเขาจะกลัวฉันนะ แต่ยังโชคดีที่ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งตั้งแต่สมัยที่ฉันยังเป็นเด็ก เขาชื่อแมท และเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ป.1 แล้ว อยู่มาวันหนึ่งครูของเราก็เรียกฉันเข้าไปพบที่ห้องของเธอ และบอกฉันว่า เอาล่ะเนียว ครูรู้ความจริงแล้วนะ บอกครูมาเถอะว่ามันอยู่ที่ไหน ฉันก็แบบว่า ครูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับ คุณครูยังจ้องมองฉันอย่างจริงจัง หลังจากความเงียบที่น่าอึดอัดสักพักผ่านไป เธอก็บอกฉันว่า ครูรู้นะว่าเธอเอาเงินสำหรับการทัศนศึกษาของเราไปจากโต๊ะ ถ้าเธอคืนเงินนั้นมา ครูจะไม่ทำให้เธอเดือดร้อนเลย ครูสัญญา ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อันที่จริงแล้วชั้นเรียนของรุ่นน้องเราเก็บรวบรวมเงินสำหรับไปทัศนศึกษากัน และครูของเราก็วางมันไว้บนโต๊ะของเธออย่างเปิดเผย และวันหนึ่งเงินนั่นก็หายไป ฉันโกรธมาก เพราะฉันถูกปลักปลำจึงได้ขึ้นเสียงไปว่า ผมไม่ได้เอาเงินนั้นไป ผมไม่เคยแตะต้องมันด้วยซ้ำ ครูถอนหายใจและพูดว่า พวกเราทุกคนรู้ว่าเป็นเธอเนียว จะเป็นใครอื่นไปได้ล่ะ ฉันตอบ อาจเป็นใครก็ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะครูนั่นแหละที่ไม่ฉลาดพอที่ตั้งมันเอาไว้บนโต๊ะแบบนั้นน่ะ หลังจากนั้นฉันก็เดินหัวเสียออกไป ฉันคิดว่าเรื่องมันจะจบลงแค่นั้น และครูคนนี้คงจะไม่รบกวนฉันอีกต่อไป แต่มันกลับตรงกันข้าม นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น วันต่อมาฉันถูกเรียกตัวไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ ฉันไปที่นั่นและฉันก็ต้องประหลาดใจว่าอาจารย์ใหญ่กำลังรอฉันอยู่กับครูอีก2 คน และหนึ่งในนั้นก็เป็นคนที่กล่าวหาว่าฉันขโมยเงินไป ฉันโกรธมากและเริ่มพูดคุยกับเขาด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราด แต่เขากลับตอบโต้อย่างใจเย็นแบบมากเกินไปด้วยซ้ำ พวกเขาบอกว่าพวกเขารู้ว่าฉันเป็นคนทำและมันไม่เป็นไร เพราะฉันมีปัญหาที่บ้านและฉันต้องการเงิน พวกเขาพยายามแสดงออกว่าเข้าใจฉัน แต่ฉันก็ยังคงยืนยันว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่เคยแม้แต่จะแตะต้องเงินนั้น แต่พวกเขาก็ยังคงกดดันฉันต่อไป ฉันถามว่าพวกเขามีหลักฐานอะไรมายืนยันนอกเหนือจากกิตติศัพท์ของฉัน และพวกเขาก็บอกว่ามีหลายคนยืนยันว่าพวกเขาเห็นว่าฉันเอาเงินไป เหตุการณ์ดำเนินไปแบบนี้ทุกวัน พวกเขาจะเรียกให้ฉันเข้ามาพบและถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ และฉันก็ยังปฏิเสธทุกอย่าง และพวกเขาก็ยังทำให้ฉันอยู่ต่อหลังเลิกเรียน และทำแม้กระทั่งค้นกระเป๋าเป้ของฉัน แต่ไม่มีใครเชื่อฉันเลย ทุกคนในโรงเรียนรู้ข่าวลือที่ว่าฉันขโมยเงินนั่น และทุกคนเชื่อข่าวลือนั้น พูดตามตรงฉันเกือบพร้อมที่จะยอมรับสารภาพ เพราะมันง่ายกว่าที่จะมานั่งในห้องเล็กๆ กับผู้ใหญ่3คนที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในชีวิต เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันเป็นขโมย และคอยแอบเกลียดชังฉัน พวกเขาบอกว่าถ้าฉันไม่รับสารภาพ พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องไล่ฉันออกจากโรงเรียน วันนั้นฉันกลับบ้าน และเตรียมพร้อมที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนทำมันในวันถัดไป แต่โชคดีที่แมทอดทนรอฉันเพื่อที่เราจะได้กลับบ้านพร้อมกัน ฉันเล่าให้เขาฟังทุกอย่าง และเขาบอกว่าฉันไม่ควรยอมรับสารภาพ ฉันบอกว่าพวกเขาจะไล่ฉันออกนะ ถ้าฉันไม่ยอมรับ แมทหัวเราะและพูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่หรอกนะ พวกเขาก็แค่ขู่เพื่อทำให้นายยอมพูดมันออกมา พวกเขาคงเรียกตำรวจแล้วถ้าเขามีหลักฐานจริงๆ พวกเขาก็แค่ต้องการใครสักคนมารับผิด และฉันรู้ว่านายไม่ได้เอาเงินนั่นไป ฉันถามแมทว่าฉันควรทำอย่างไรต่อไป และเขาก็พูดว่าไม่ใช่แค่นาย แต่เป็นเราที่ต้องทำอะไรต่อไป จริงๆ แล้วเขามีแผนการบางอย่าง แมทฉลาดกว่าฉันในเรื่องนั้น เขาบอกว่าเราควรจับตาดูคนในชั้นเรียนของรุ่นน้องที่วางแผนจะไปทัศนศึกษาด้วย หนึ่งในนั้นอาจเป็นคนที่เอาเงินไป และบางทีเราอาจสังเกตเห็นบางสิ่ง ดังนั้นเราจึงเริ่มสอดแนมพวกเขา พยายามหาสิ่งที่ผิดปกติ เราคิดว่ามันจะยากและใช้เวลานาน แต่เปล่าเลย เราค้นพบความจริงแค่ใน1วัน มีเด็กคนหนึ่งเพิ่งมีเครื่อง Nintendo Switch ใหม่เอี่ยม ใช่บางทีพ่อแม่เขาอาจจะเป็นคนซื้อให้ แต่มันเป็นเรื่องค่อนข้างบังเอิญที่เขาเพิ่งจะได้มันมาตอนนี้ และเขาก็อวดมันให้กับทุกๆคนรอบตัวเขาได้เห็น และที่น่าสงสัยก็คือ ราคาของมันใกล้เคียงกับจำนวนเงินที่ถูกขโมยไป ฉันโกรธมากและเดินตรงเข้าไปหาเขา แต่แมทห้ามฉันไว้ และพูดว่าเราควรต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อทำให้เขาสารภาพให้ได้ พอเด็กคนอื่นๆเห็นฉัน พวกเขาทุกคนก็วิ่งหนีไป ดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่เจ้าเด็กคนนี้ ฉัน และก็แมท ฉันถามเขาว่านายเอาเงินจากไหนมาซื้อเกมเครื่องนี้ เขายิ้มให้แล้วพูดว่า พ่อแม่ของฉันให้เงินมานะสิ แมทยิ้มและพูดว่า เรารู้ความจริงหมดแล้วล่ะ เพื่อนของนายคนหนึ่งบอกทุกอย่างกับเราแล้ว เด็กคนนั้นสติแตกอย่างเห็นได้ชัด แต่ยังคงยิ้มและปฏิเสธทุกอย่าง จากนั้นแมทจึงพูดว่า โอเค เราแค่มาขอให้นายมอบเกมเครื่องนี้ให้กับเรา และเราจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เราจะขอให้เพื่อนของนายบอกทุกอย่างกับครูเอง เขาพูดว่าไม่มีใครเชื่อนายหรอก และแมทพูดว่า โอเค เอางั้นก็ได้ และเราก็แค่เดินจากออกมา ฉันเริ่มประหม่าแต่แมทนั้นดูมั่นใจมาก จากนั้นเด็กคนนั้นก็วิ่งตามพวกเรามาและพูดว่า โอเค ฉันจะเอามันให้พวกนาย แต่ได้โปรดอย่าบอกคุณครูเลยนะ แมทพูดว่า ไม่ละขอบใจ และเราก็เดินจากไป แมทดึงโทรศัพท์ออกมาแล้วให้ฉันดูว่าเขาได้บันทึกเสียงการสนทนาไว้ทั้งหมด เราไปพบอาจารย์ใหญ่และแสดงหลักฐานที่เรามี แต่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเรา และหาว่าพวกเราบังคับให้เด็กคนนั้นยอมรับสารภาพ ฉันบอกว่าก็นั่นมันคือสิ่งที่ครูทำกับผมมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยไม่ใช่เหรอ ฉันโกรธขึ้นมาอีกครั้ง แต่แมทพูดว่า งั้นครูจะไม่ลองโทรไปหาผู้ปกครองของเด็กคนนี้ แล้วลองถามพวกเขาว่าได้ซื้อเกมใหม่ให้ลูกของเขาหรือเปล่าล่ะครับ อาจารย์ใหญ่รับฟังแมท และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมเครื่องนี้เลย อาจารย์ใหญ่ขอโทษฉัน แต่ว่าครูที่กล่าวหาฉันปฏิเสธที่จะขอโทษ แต่ฉันไม่สนใจแล้ว เพราะในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ ส่วนเด็กคนนั้นก็ต้องคืนเงินทั้งหมด และประสบกับปัญหามากมาย ฉันถามแมทในตอนหลังว่าทำไมเขาถึงยอมช่วยฉัน และเขาก็พูดว่า นายคอยช่วยฉันทุกครั้งเวลาที่มีใครเข้ามาหาเรื่องฉัน ไม่มีใครอยากมีปัญหากับนายเพราะนายตัวใหญ่กว่า แต่คราวนี้ถึงเวลาที่ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถช่วยนายได้จริงๆ ฉันมีความสุขมากที่มีเพื่อนอย่างแมทในชีวิตของฉัน ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามหากคุณมีเพื่อนแท้ ซึ่งเป็นคนที่คุณไว้ใจได้ และเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณ ในยามที่ใครคนอื่นๆนั้นไม่เชื่อคุณ